สวัสดีค่ะ วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินจ้า ขายผักตลาดจันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ขายผัก ตลาดจันตอนค่ำค่ะ กับข้าวยามแลงเด้อจ้า มีผักมี ผลไม้มี ข้าวโพดมี กุ้งทอดจ้า ผัก เฮ้ย ได้ปลาไหมล่ะ นี่ ทำไมโค่นยันยังไรนี่ เออ เด้อพี่น้องเด้อคนเงอะยะอยู่ มันแต่ปลาลุดแท้บัน
มันอ่อนแน่
เขาหลบเขาไฟก็เลยมา
เขาหลบเข้าใจเขาดีเนาะ
นั่นแหละ เลยมันมาเขาก็เลยมันมาเขากะโล
มาเขา แล้วมาเขากระโดงนี่
เลยมาเขากระโดดใช่ไหมนี่
เขากระโดงเขากระโลไปซะวะ
เนี่ย
นั่นเนาะ
เล็ดโลมาเขากะโล
กระเป๋าใหญ่ดิ นั่นแหละ
ฉันชอบตะปาดนั่นดอกใหญ่ ปะนินน่ะปะตะเพียนนั่นนี่มีชอบดอกกลางข้าคอ
การฆ่าข้อปลาตะเพียน
กินกินแล้วก็กลางข้าคอกินกันดิ กินฉันไม่อาจกินเลย โอ้มะขามอย่างดีเนาะ ได้เอาอะไร กุ้งทอดเนาะ
ข้าวโพด
อะตอม
ฝรั่งขายไก่ให้
มาขายไก่แม่เธอรู้นี่ ไก่เด้อจ้าไก่อย่างงี้ ทั้งไก่ทั้งปลา เอ้ยพวกมึง เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็อยู่อุ้ยเจ้ากันนี้เถิดเอาไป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  มีมากก็ไม่เดินเนาะ
จะอาบน้ำให้เขากับเร็ว
แกนี่ จักกับเพกาอะไรนานี่มีดกเข้าไปยายเอ้ยนี่ ปลาไหล หนูนา
ปลาดุกมันไม่มีไง
หนูนาทั้งเขียด
โลสองเนี่ยคือโลสี่
5 บาทค่ะ